สวัสดีครับ คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ วันนี้ ทีมงานพากันไปหาไต้นกคุ่มกันครับ ไต้นกคุ่มแล้วก็ไต้กระปอมมะก้อยพร้อม พี่แอบบ่าวหอยบ่าวพุ่มแหละครับ บ่าวสงกรานต์ก็มาอยู่ครับเพิ่นว่าเพิ่นเมียหัวหมออยู่ พากันลงมานั่งเล่นอยู่นี่กีนฮ้อนครับผมอากาศฮ้อนอบอ้าวจังเลยก็เลย ครับเผ็ดแจ่วปลาแดกตอน อืม นี่ไง แดกตอนกินกับ หมักม่วง เปรี้ยวๆนะครับ มาครับมาต่วยน้ำกันครับ มันยำกรอบๆน้ำกัน ครับน้ำลายแตกแล้ว เฮ้ย เกินครับผม สมขนาด ได้กินเพิ่งครับ อืม ม่วงน้ำดอกไม้ครับ แก้วปลาแดกตอน อืม อืมเจ็ดเขียวแล้วครับ เลย ยอด จบ ยังกินสมมากระทกโลก นะฮะกิน สมม่วง นะครับคุยเสร็จไปแดกตอนด้วย ไปแดกตอนครับ โอ้ อืม เก็ดเขียวเลยครับผม สมฮัก
โอ้ห้างหมูแดงเลยห้างเหมือนนะงามงามวะ
นะครับโอ้ได้การอยู่น้ำดอกไม้นี่ ยามสุกนี่หวานยามบ่สุกนี่สามารถครับความเปรี้ยว
บ่มีน้ำผึ้งเดือนห้าบ่เฮ้ย
บ่ ครับ เบาเดะๆมาแล้วครับ
ครับผมเละๆครับผมบ่ได้เล่นโดนนะครับ
เละๆครับ
อากาศมันร้อนมื้อนี้
อืมเพราะว่า
ต้องการเขียดน้อยกินคือยังปลาไหลนี่
อืมเพิ่นเฮาจะเข้ามานอนบ้านครับมื้อนี้ แม่นบ่
ครับ
อืม
มาซาไฟหม้อครับ
อืม เพราะว่าพอดีคุณแม่กีบ่สำบายครับ ได้ได้มาเฝ้าพร้อมเพิ่นเลย จากทุ่งนาจากป่าอ้อยมา
อืม
คิดฮอดอยู่บ่เพื่อน
คือฮ้อนไปไฟมันสิลำของเรา
<laughs>
ย้านไฟมา
ว้ายไหม้ป่าอ้อยเจ้านั่นเถียงเจ้าบ่จังเลยแหล้ว
บ่เหลือหยังดอกไปจักเดียวข้อยไปสางไว้เบิดละใบพอดีโอ้
อืม อืม มาชิมอะ
เอาอันพวก
คุณต้องไปเกลียดเขาอีกก็เรียกเกลียดเกลียด
เสียบไว้แล้ว
อืม เดี๋ยวมันจะเอาเถียงนาไปเลยเด้
โอ้ย
เอาแม่เอาแม่
อ่าไม่อยู่โอ้ยมาหาแนวมาแช่น้ำนะ
บ่บ่บ่มีอั่น
บ่
ข่อยล้างแล้ว
ผ่านมอเตอร์ไซค์อยู่บ่
อืม
ผ่านมักบ่เฮ้ย
อืม
มอกรับประกันพร้อม
อืม
อืมอ๋อย่อเฮ้ยอร่อย
กรอบกรอบ <laughs> กรอบจะเจ็ดแขวแล้วครับ
อืม มันถูกกันนั้นเลยนี่เฮ้ย
เดี๋ยวน้ำดอกไม้เด่น
แม่นบ่
อืม
มันสมบูรณ์เนาะ
อืม
อันพวกเขาเจ้าห่อถุงแม่นมันเหลืองงามๆว่ะ
นะครับ เมื่อกับไปยิงหนูอยู่เพิ่นเพิ่นอยู่ดอกแต่ผมติดธุระด่วนบ่ได้ถ่ายคลิปนำกันครับ
สิพาไปเพิ่นย่องอยู่ครับ
อืม อืม
แง่ไข่มดแดงงาม
อืม
โอ้บักสมบักขมงามงามครับ
นี่หามาขาย
น้ำใสห่วงไหม
กินส้มยำแลงครับ
นี่ของปลาแซงเฮาเด้ปลานี่
มาเด้อมาเด้อทีมงาน
กำลังมาครับ
ทีมงานกำลังย่างมาครับ
โอ้ยามเจ็บ
และทีมงานครับผมบ่าวภูมิ หาไต่นกคุ่มไต่กระปอมยิงนกเหรอครับ นะครับมีพี่แอบไหนครับแนวใด
นี่เด้
ตุ้มนั่นได้ยัง
นี่เด้
ได้น้ำมองก็มันนั่น
อืม
โอ้กอกว่ะ
ครับ อายุหากินนี่นะครับผู้บ่าวไทบ้านของแท้โอ้นกคุ่มตัวนั้น
นกขุมนี่นกเข้าครับเข้าหามา
เฮ้ย
โอ้ผ่าไปสองตัวมาเลย
<laughs>
นกขุมเหรอ
โอ้นี่ครับแนวใดกระเดย
แขะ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 
ได้กระปอมตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ปล่อยเหอะ อืม
ไปอย่างดีน้ำกินนิดนี่
กระปอม อ่ายาวพละตัวเลย
หาม่วงวัตถุดิบกันยังเฮ็ด
โอ้ยผมมองยานี่ดิ
อืม
โอ้ย
โอ้ยกินนี้วัดวะ
โอ้ยบ่อืดดอกม่วง
มันก็ไก่ยิ่งลงฐานทางเฮ้ย
ครับ
นี่เฮ้ยไก่เอ็นอยู่หั่น
หาตัวไปยิง
หาเขาเฮ็ด
อาม ไม่เปรี้ยวเลย
ออกไปใส่หม่วงมือนึงนั่น พวก
ครับแนวใดก็เลยได้เมนูแล้วครับมื้อนี้
มองข้างเทียงยายเถาคักสีปกโต
ทีมงานบ่าวไทบ้าน
หมาแม่ก้อนพ่อ
เอาเฮียเฮียมาแต่ไสเฮีย
โอ้ยตะผูกตะปลา
บ่โอ
น้ำมั้นยางอะไรรถอีแตนบอกมันเฮียบอก
จวดแม่เฮียจวดแม่นั่นนะกินข้าวก่อนเด้อจังจังเมีย อย่าฟ้าวคิดฮอดเมียไว้หลายอย่าฟ้าวคิดฮอดปูไว้หลาย
ทอดกระปู
<laughs> กินนกกินปลากินปูก่อนแม่โอ้กินนั่น ข้าวก่อนแม่
แล้วแหละว่าท่านอยากได้กุ้งมังกร
ยามเมียฮอดเรือนจั่งกินปู
ลงหมดในยักตันละอ้อย
กุ้งมังกรมาคอยมีว่าท่านมีแต่กุ้งมังกือว่าท่าน
อ้อย ไว้ยักตันเนาะ
ปอบไอ้ตัวเลยปอบ ปอบว่าตามตัวอยู่
โอ้เหี้ยเฮ้ย
ตัวนึงเฮียเดี๋ยวสองมัน
อืม
ผมหาสันหรอ
อ่าเฮียจวดแม่เฮียจวด
ว่าแม่เต้ก็ออกข้างๆเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตรวจ
มองมันภูเขา
เฮียโอ้
อืม
<laughs> ยังเป็นเฮียไก่คือเก่าตัวเนี่ย
ครับ
อย่าฟ้าวเด้อกินข้าวก่อนอย่าไปกินปูเด้อ
ติ่งเลยเหรอติ่งปูเลย
เต็งปูเด็ดจนได้น้ำเต้าแม่นบ่อืม
น้องเขาลงป่าเลย
บ่ <laughs>
เอาเปิดเปิดกัน
เดี๋ยวไปเปิด <laughs>
นี่ก็
เฮียไก่เต็งแต่ปูอยู่เลย
อันนี้ใส่ทุกถัง
สั่นบัดใดก็เต็งแต่ปูเนาะจนได้น้ำเต้าเนาะ <laughs>
ไว้
ครับลกขนเรียบร้อยเราก็ต้องมา เผา
ล้นขนล้นขน
แล้วจวดก่อน
ปะน่าจวดก็เลยกัน
อืม นี่ครับต้องร่นขน นะจะออกมาแบบนี้ครับ ที่เราสิปิ้งบ่
ปิ้งมันสุกแล้วมัน
อืมฟัก บักม่วงมาก่อยใส่ครับ
ปักใบบักม่วง
อืม
มาตำ
ฮะ ฟักดิบเลยบ่
ปักดิบนี่จะก้อย
ก้อยแบบเขาจะก้อยกระป๋อมแหม นี่ครับ คุณแม่บ่าวหอยเพิ่น ป้าผมเองนี่แหละ นี่ก็คือช่วงนี้ขายบักขามครับ เขาก็ ตีปอก
ตอก
เปียกออกก่อน
ตอกเราอยู่เด้อ
บ่
ปอกเปียกออกแล้วก็แกะใน
โลเท่าไหร่ซุมื้อนี่
สามสิบห้าบาท
โลสามสิบห้าบาทโอเคอยู่
ปอกเปียกออกแล้วก็แกะออกเบิดอยู่ในจังได้เงิน
ขึ้นแล้วก่อนแล้วกันแล้ว
ขึ้นไกแอบบักซันแหละครับ
เอ๊ะมาปอกเปียกก๊อกๆจังซี่แล้ว
หอยสิบ
ก็จะได้เงิน ยากอยู่เด้ ปอกออกเบิดอยู่ในแล้วก็จังซื้อ
ใครอยากเอาไปกินทั้งเมืองนอกก็มาสั่งได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าไปซื้อเขาแพงเหรอเด้อคันบ่มา ซื้อเอาอยู่นำตามบ้านก่อน
อืมตามบ้านมันก็คือ
อันที่เขาไปเฮ็ดขายนั่น ท่อสองนิ้วนี่ยาวค่านิ้วชี้นี่ครับซาวบาท
อืม
ก้อนเขาเฮ็ด
ขีดหนึ่งเศร้าบาท
อืม
ตับไปฮอดอัน
สามสี่หน่วยฮ้อนแล้ว
มือพ่อค้าคนกลางแล้ว
อืม
อืม
แกในให้เบิ่งดอกยามนั่น
อืม เราก็มาหล่อนในออก
ในออกเบิดอยู่ใน ตอนนี้ก็มาปั้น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 เป็นก้อนใส่ถุง
ลุงยานก็ไป ไปแม่นไปเที่ยวนะครับไป ไป ในหน้าที่การงานแหละครับไปสี่วันสองคืน เวียนสามคืน ไปพักอยู่หุ่นสองคืน เดินทางอีกสองคืน คืนมาฮอดสามทุ่มครับเมื่อยแอแหละ เหงาเบิดทุกคน
ไปเที่ยวไสแหน่
ไปพิษณุโลกไปไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็พระนเรศวร
อ๋อ
ไปเมืองเล่าเนาะไปเบิ่ง
อืม ก็ได้ไปเที่ยวภูบ่
ก็มาเขาค้อตอนกลับกลับมาเขาค้อ
อืม อันนี้ซุ่มเป็นปั้นนี่สมมันบ่ได้แน่ บ่ได้ปั้นสิไว้ถ้าขายนะ
ปลอก เปียออกก่อน นี่สิเป็นพร้อมขายแล้วครับนี่คือเขาคือเขาเอาหลอนในออกเบิดแล้ว นี่หลอนเบิดมือครับจังสิได้ จังสิได้เงินนะครับเขาเจ้าจังสิมารับตอนเช้าจังซี้นะครับ นี่คือเขาหลอน น่ะไผอยากได้ไปกินอยู่แถวเมืองนอกแถวเมืองนาแหละครับมากินอยู่ใส่นำครัวบ้านครัวเรือนนั่นล่ะ มาสั่งอยู่นำ คุณแม่เพิ่นก็ได้ครับจั่งซี้ล่ะ จั่งบ่แพงความหมาย
บ่แพง
จั่งบ่ไปไปถึงพ่อค้าคนกลางล่ะครับ
ขึ้นไปฮอด
อยู่ในนี่ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับ น่ะมาซื้อเอาเลยมาเหมาเลยครับเนี่ย
สามร้อยนั่นละ
อุดหนุนช่วยกันอืมมันสามร้อยแหละครับ หันไปซื้ออยู่ร้านเนี้ยนี่อันได้ขายไปแล้ว ประมาณสองพันพู้นล่ะอยู่นี่ อีหลีครับ ซื้อไปไว้นำครัวนำบ้านนะครับ ได้ไว้แต่โดนแล้วเด้อ ได้กินโดนพร้อม ใส่ต้มยำต้มหยังนั่นไปนำอยู่นำร้านค้าจั่งซี้นะครับ อีหลีครับ ครับคือขั้นตอนต่อไปก็คือ เราลนขนออกเรียบร้อยเราก็ แผ่ท้องเอาไปปิ้งไปย่างล่ะครับ พอให้มันสุก เราก็ยังมาฟักก้อยอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
แค่เอาขี้เอาเงี้ยวมันออกก่อน
อืมซั่วสิได้กินก็ แต่เมนูแซ่บเด้อสิบอกให้ ก้อยนกขุมก้อยนก เขาแหน่ล่ะครับรวม
อืมนกเข้านี่ล่ะเฮาหามา
อืมอืม ครับผมปิ้งก้อย ก้อยใส่บักม่วงนะครับ เราสิพากันก้อยกระป๋อมได้กระป๋อมสองตัวครับ แต่ใครอยู่ได้นกมาอยู่ เซฟ
มันก็สูตรเดียว
พี่แอบอีกแล้วครับ
มันก็สูตรเดียวกันนั่นล่ะ
อืม สูตรเดียวกันกับก้อยกระป๋อมแหละครับ นี่ครับ ต่อไปก็สิเป็นเราก็ต้องมาย่างก่อนครับ ครับ ย่างนก
เออให้ทำ
ปีนปีนปีน บู๊ยใส่ตะไคร้พร้อมครับ สูตรพี่แอบเด้อนี่
อุ้ยต้องย่างแต่ไข่มันสุกแล้ววะ
อืม นี่ครับ
เอาฟักฟักฟัก
นี่ครับ บ่าวนนท์กลับมาแล้วครับ โอ้เบอร์นี่ร่วมทีมกันนิดนึงครับ
เรื่องน้อยไอ้เล่ก็มาดอก
ฟักฟักฟัก
ก็
ครับเราขีบมาก่อน
น้องเล่ อันนี้
ขีบอ้อยให้
บ่าวภูมิกำลังยำหมกม่วงครับใส่ใส่ก้อยนก
ฟักไหม
อี มันขีบเร็วอยู่หน่อยมือนี่อ้อยมันไม่เป็นไง
ต้องมันตรงมา
อันนี้อย่างนี้นี่
บวชเมื่อวานนี่ขึ้นเวลานี่ก็เต็ม
ใช่ละ
เอ้า
ทาง
เฮียไก่ อย่าเฝ้าไปเต็งปูเด้อกินข้าวก่อน
โอ้ยหลายเทื่อเนาะ
บอกแล้วต้นน้ำเต้ากับป่า
โอ้ย
เขาเห็นก็เขาเห็นก็ไปแล้วตีสามผัวเขาไป
เอาก็เว้าหยอกก็ดีล่ะเฮีย
บอกบ้านหัวหนาวงานบุญนน
รวมทีมกันพอดีครับมื้อนี้ยามจั่งซี้ล่ะยามแลงจั่งซี้ล่ะครับ
มันไปร้านตี
เฮ็ดให้เจ้าของเสียหาย
นี่ครับจะเป็นสูตรของพี่แอบครับ
โอ้ย โอ้ยก็สั่งว่าขับเครื่องมันก็สิอยู่เนาะ
นี่
เออ
เลี้ยงที่แรกไปพ่อ
เฮ็ดหยังก็
ฟักมัน
ขาง
ตำแล้วครับบัดนี้
ตำซะก่อนบ่
ตำก้อนฟักเดี๋ยวเว้ย
อืม
โอ้ยบ่อวยเลยเดี๋ยวตามสเต็ปเพิ่น
เนื้อมันจะนุ่มครับ
เออ
เลยเดี๋ยว
มันจังบ่ฟุ้งเฮีย
ถึงลอตเตอรี่กัน ไอ้ออกกี้ก้าข้าหน้าคู่มากขึ้นงานเที่ยว
อืม
ตำมาเฮีย
เดียว
แม่เฮีย เอา
ยา
เอาหนึ่งสองสาม
กีฬาย่างเจ็ดย่างแปดแล้ว
อืม
เฮ้ยเราตับจะปูตัว
ใจบอกก็เก่าอยู่เลย
เอาติเมีย
แม่
ตำตำตำ
ใส่
เดี๋ยวสิฟักให้
ว่าโอ้ยบ่ออกเลย
ตำให้มันมุนให้มันนวล
มันย่างแปด
ฟักมันจังบ่ฟุ้งเฮียเว้ย
เอ้ย
โอ้
จับจากกันสิ
ย่างบ่ได้
เอาดันละได้เสียบจะได้เพี้ยนี่ต่ำเลยครับ โอ้สุดยอด
โอ้ยไม่ต้องเอาใส่นกก็ได้นี่เออจับคกเออ
ย่าน มวย มัน คันมันขึ้นโน่นบ่นี่ก็ดอดเลยย่านมันเป็นจังหวะมันลง
โอ้ยเงี้ยเงี้ยอย่าตอดนะ
ฟัก
บ่อยแม่ รั่วเดียวเนาะเดียวมันยิงโอ้
เขาต้องตำให้มันอันนี้ครับมันจะบ่ฟงครับ
ตำให้มันนวลจังบ่ฟุ้งน้ำฟัก
ว่าสูงกระซ้างมันหนัก
อืมนี่ครับเป็นสูตรของพี่แอบครับ
เอออ้อยมันหนักยางมายางขึ้นเดียว
ลูกบอกไว้แก
ย่างสุกแล้ว
ถ่ายคลิปกัน เรื่องคุยมาก
อาหนัก
เบิ่งฝีมือเพิ่นนิ่งอะไรก็ได้
เอา
เอา
เบอร์ดิสิเสียบลำเฮียแหละครับมื้อนี้
แต่ว่าไม่ได้ติ่งปูโดนแล้วแน่นขนาด
ได้หกร้อยมันปูบาท ว่าได้มันใส่
เอาจังหวะเลขแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเฮียใกล้แล้ววะ
มันได้ร้อยตันแล้วมันหัวมันได้หลายแล้ว
บ่มันตำให้แหลกเลยตำให้มัน
บัดนี้เพิ่น
บิ๊กยาง
นวลๆแต่ว่าฟักมัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ร้อยตันบิ๊กยาง
ยังบ่ฟุ้งอ่า
พอแล้วเฮีย มันสิแหลก
จังน้ำฟักเขาจังมันแหลกไป
เออ
ผมม่วงมา
บ่แม่น
โอ้ยบ่ได้บ่ได้คนละสูตร
ฟักก่อน
ให้ตับซื่อ
บ่บ่
ฟักก่อน
ๆอ๋อพี่สิฟักเฮ้ย
มันได้หัวตันอยู่
เป็นไงครับมื้อนี้เฮียไก่เป็นคน
เอามาพี่หัวหน้าสิฟักเฮ้ย
ลงมือเองเออพอแล้ว
ให้มันใส่รวด
เฮีย
ปีนแกบ่มุมจริงๆได้นี่
นี่เฮียไก่
โอ้ย พอแล้วท่านน่ะ
มันเจ็บเอาอีหลีว่ะ
น้ำฟักก็ยังบ่ฟงครับ
เออ
ไม่ต้องฝากหรอกพอแล้ว
ว่ามันกินบ่ได้
เอ้ย อืม
ไม่อยู่ได้นี่
มันบ่ทันขาดออกจากกันได้นั่น
บ่ต้องมาถามหรอก
อืมนี่ครับ
ตำเพียว่าบ่ให้มันฟงนะครับ
นี่ครับสูตรใหม่นะครับเด้อลองพากันเฮ็ดลองเบิ่งครับสูตรพี่แอบเด้อนี่ อย่าเปลี่ยวมือตรงเด้อล่ะ
เฮียมันเฮีย
เฮียถอดมือเด้อเฮียเอ้ย
เฮียแล้วคุณเนาะโอ้ย
นี่ครับ
มันมีปลาไว้จ่อยบ่น้ำ
มุนตั้งแต่อัน
ครับ
เฮียไก่เพิ่นตำแล้วครับ
มีปลาไว้จ่อยเยอะ
พี่แอบมาฟักแค้นเพิ่มเติม
แต่ของไว้
เอา
นิดเดียว
ยิ่งกว่าของมันเลย
มาสับสับสับ
อืม
มันกัดไว้อยู่
นี่ครับสูตรใหม่เด้อ
หอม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 
ป่วยแล้ว
ฮะ
มันโต
คุณนาย
อยู่ไม่
บ่แล้วมันกัดไว้บ่หนูหั่น
ครับนั่นเด็ด
ไอ้โลด
ครับ
ไม่ของผู้เดียวมันเป็น
ถึงเวลา
แนว
บ้าไป
ปรุงแล้ว
แนวบ่กัด
โทรศัพท์เรื่องเล่นเกมเพิ่งยิ่งกี่ยิ่งกับว่ายิ่ง
อืม
กันผมเฮ็ดผมผมเฮ็ดตอนหน่อยเด้ซอยหอม
น่าเกลียดว่าอีปลาไว้เนี่ย
ตอนเข้าไปเข้าไป
โอ้เก่งเก่งเนี่ยเพิ่
มัน
ที่แรก
น
ถึงบ่
ไปกอดกับกอกิม
หยังเกาะหินบ่
มันย่ำมัน
โอ้ยแม่ง
มาแมงด้วยเดี๋ยวที่แรก
มนุษย์เข้ากันมัน
กิมว่ามีไป
มันแหลวแอะแหละพดไหม
ที่เรียกว่ามันมีแต่หนูน้อยมีออกไปมามีแต่รุ่นคนเราคือ
อืม แม่เฮียจวดแม่เฮียเฮียละเปิดอยู่เด้อนี่
ตั้งแต่เบิ่งทางเดียว
เสือใหม่ครับเฮียว่าบ่พอว่าซั่น
ปล่อย
หกคนเขาบ่ได้
พวกว่ายานซ้ำ
อืมครับ
เขียน
เฮียกำลังก้อย
มันบ่ยานได้อันพวกมันเต้นโคโซมาตอนลุงบิ๊ก
แล้วโดนเทียได้ร่วมทีมกันครับครับบัดนี้ครับ
ไว้เอาออกให้ตะเวนมันจอด
มันมันเมื่อ
ผมบอลได้ครับ
ต้องให้ความสว่างยังไง
มันเริ่มมืดแล้วบ่
ไปที่งานอยู่แบบที่งานลาดแบบ
บ่าวภูมิได้ข่าวดีเด้อครับได้เพิ่นได้ ได้ทายาทอีกคนหนึ่งแล้วกำลังอยู่
นั่น แล้วปากเอาไว้
ตัวก็บ่อยู่นี่
อืมบ่ล่ะกำลังอยู่ใน ท้องอยู่
จักเดือนล่ะ
กำลังช่วงต่อแขนต่อขาอยู่
สองสามเดือนอยู่เออ
จักเดือนล่ะ
อย่าต่อหักหลายเด้อ
เอาตัวสินผมเถอะสิผม
หอมไหม
อืม
ตายแล้วบ่
กลับยังได้สิไปต่ออยู่บ่นี่สิว่าได้สิเมียก่อน
ต่อมาได้
เขาเขาไข่เขา
นี่ครับวิธีการก้อยก็คือ ที่ผงข้าวคั่วแล้วครับ เหมือนกับก้อยกระป๋อม
แต่ว่าผมเนี่ยมักเผ็ดเผ็ดดิ
ไปไป เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยนั่นละถือใจบ่าวไทบ้านที่สุดเลย
ให้หลงหอยยิ้มแบบ
โอ้อยู่ที่สแต็กก็มามา
อันนั้นมันก็ยังมาแล้ว
อืม
เกลียดเด้อเกลียดเด้อ
เฮียไก่มาห้องโอกโลดเมื่อกี้นี่
ปล่อย
เอ้า
ไอ้ตัวไป
เขาก็ต้องอันสนับสนุนอันมันสำปะหลังเฮาตัวเนาะเฮียจังได้ราคาแพงคือเก่าเนาะ
อูมามีป่ะ
เฮ้ยแม่งท้องละหายเบิดเลย
ประเภท
คันเจ้าได้กินเจ้าต้องได้เลี้ยมือกันแล้วกันล่ะเฮีย
ท้องละหายคือว่า เดียวเดียวเลย
ประเภทกินอันนี้บ่บ่สู้บักสันกี่จะคนสันคุมวัดติดบุกข้างเด็ด
นี่ครับก้อยนกคุมครับ
มันต้องเตเวนเพียนแต่หัวค่ำ
แอนนกเขาบุ้ยนะครับ
ผักกันนะ
ไม่ยังปักนี่ตัวตัวนี้
เจ็ดน้อยพูดแล้วรอเน่าให้เบียด
มันจะจาง
โอ้ยมาหาเราไปไกลบ้านนั่นเนี่ย
หน้าแฟนหน้าแฟนโอ้หน้าเอิ้นบักเล่
เอาละบ่นี่
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมนี่ครับสูตรพี่แอบอีกแล้ว
หน้าเล่
บางแรงก้อยป่าสู้กิน
แต่ว่าผักนี่
บ่มีแนวเดียวมี
กัน
มีตัวยิง
แอบได้เฮ็ดนี่ตอนผักบ่
บ่มีบ่มีแนวเดียว
มันได้กินกินกกสูง
น้อยเด้อเตียเด้อ
ครับครับสูตร
ยัง
แต่อันอยู่ป่าม่วง
สูตร
คันเฮ็ดตอนผักน้อยๆมันมุนนี่โอ้หิว
ไอ้คำบ่มีเนาะอยู่นี่
อืม พี่แอบว่าใส่บักกวากเข้าไปแห้งคักเขาๆครับเปิดที่นี่
อันนี้มีน้ำฟักปอกปอกปอกเปียกมันใส่นี่โอ้ย
นี่แหละก้อยไปกำขั้นบักกวาก สุดยอด
บักกวางนี่ต้องต้องใส่ที่หลังเด้มันจังหอม ประเภทเฮ็ดก้อย
ฮะ จาก เออ มาครับมาโอ้เด็กการอีหลี
แสดงว่าซุ่มกินนี่ใหญ่เลยเนาะ
ฮะ
ใช่แล้วบ่
นี่ยังบอกเขาเขาเอิ้นเลย
อย่ามึงถ่ายอย่ามึงถ่ายดิ เอ้ามันดิ มันจะรู้ดีไหม
ตายนะ
มาถ่ายจะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูท่ายอยู่กูท่ายอยู่ ไปไปจอบลักป่ากับเจ้ากับเบาหอยครับช่วงนั้น อันทางนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูท่ายก่อนกูท่ายก่อนมาท่าน อย่าฟ้าวมันจะ
เอาปากก่อน
เอาปากก่อน
แต่มันยิงงูอะไรแบบนี้ตายน้ำกรดเลย
นี่ครับ
นี่เป็น
ก้อยนกคุมนกเขาร่วมกันเลยครับ
มาป่าจะหอยหูยังอยู่นี่ดอกไปบ้าบักฮ่านี่มาบ้า กูปวดแล้ว
ป่ากูว่าป่าใหญ่ถึงเบ็ดเด้
หยองออกหน้าแรงเลย ตัวนุ่งส่ง
มือได้ได้ทำสูตรรถที่ตลาดอะไร
แล้วป่าโยนจีบทุกห้องไปเคยไปตกมันไม่ค่อยถือแล้วครับซุมื้อนี้
ไม่ถือหรอกมันง่ายไม่หรอก
มันเป็นยามแล้ว
ยาแล้ว
งองไงบอก
เขาปิดเย็นล่ะ ไปยี่วะ
มันก็นานมาหอดอย่างนี้อย่างเดียวโดด
อุ้มบ่
บ่นี่ยังว่าไทยเกลียด
จักมือเลยแล้ว
นั่นบ่
เพราะว่าบอกมุ่นโทรมาถามโทรมาบอกเรา
ยาไฟฉาย
เขาปิดเย็นไปวะ
นี่ขั้นเดียวอ่ะ
เขาไปเอาปลาได้เลย
เขาเบาไปเรียกล่างมาครับเดี๋ยวพอดี
นี่บ่ได้ยินเสียงเนาะ
จังว่าเหยียบ
ต้องเว้นว่างวะ
รถของ
เว้นว่างไงเว้น
เปลี่ยนน้ำ
ว่างเป็นช่วงเรื่อง
งาน
มือมาว่างเริ่มมืออื่นรถออก ไปก็ไปแอบเลย
เดี๋ยวเอาไว้เพิ่มลง
รถออกมาแล้วมืออื่น
ไปยังว่าจะจ้างของเขาเลยว่า
พูดแล้วเขาปิดเย็นป่าทั้งๆเขาเอาปลาเขาตึกเหีย
ท่านจ้างนะจ้าง
น้ำมันหัวยางเขา
เสียออกจากโรงงานน่ะ
แต่เดี๋ยวเขาจะกลับ
เหมือนมันสัตว์นะ
ตีสามอยู่ว่ะ
อืม
คุณแม่วันไป
ปล่อยไว้แม่งหมดหลายกันหลายปล่อยหน่อยเดียว
ไม่แก่ว่ะ
บ่
โอ้ยตึกเหียเขาเอาเหียแต่ละ
ไว้เนื้อนุ่มเลย
แก่งั้นหน่อย
งาน
แขกค่อยมีให้มิตรต่อเฮีย
กับบีบเลย
ไปกับโทษเอิญนะ
ไม่มียุ่นก็มีเอ็นใต้ไฟ
ระบบกับพริบไหม
ลงไปไหมของกันของตูน
กินข้าวกินข้าว เนี่ยไก่บ่กินเขาแล้วอีกแล้วครับมือนี่
โอ้เป็นกินห้ำอิ่มแล้ว
ก็คือไปเต็งปูอย่างเดียว
หาเคียกินแล้วมึงเนี่ยเหรอ
บอกแล้ว
เราเราไงอยู่เราจะไปกินเยอะกัน
เกิดเป็นคนมาอย่าตั้งซื้อลูกไก่ยังวะหากินเก่งแต่ว่าบ่เหลือ
ทั่วบ่เกินน้ำเศร้าเลยบ่เกินพยา ป่าน้องง่อม
ว่าไปก็ไปด้วยก็ไปหาเอิม
ไปยัง มึงต้องก็ไปห้ามเลยเหรอพวกกัน
หาป่า
ไปเอาปลาเขาปิดเกลือนนึงไว้ปลาน้ำงอม
เนี่ย
เขาปีแล้วนี่เขาได้แบบ
โอ้ยมันกับน้ำเนาะ
ครับ
มันเฮาบ่เขา
ก้อยนกคุ่ม บ่าวนนท์แซ่บแก้วว่ะท่าน สีกปลาแดกพวดโลด
จักเสียบ่เสียเฮ้ยเกษตรแก่ยังเหลือแต่เกษตรอ่อน
เออ
แสดงว่าช่วงนี้น้ำบ่มีนะมันหดทักไปทางไหนก็เลยแก่ไปก่อน
นะครับ
ไปทางนี้ดิสิ
นี่กำลัง
เฮียไก่เอาอีกแล้วครับโอ้เดี๋ยวนี้ครับดิเบิ้งกันคำเขาบ่าวพุ่มอีกอีกรอบครับเฮ็ดจังไดก่อน เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยวแบบไปกว่า
โอ้บักยังบ่โอ้มันบ่ล้มปาก
เอาตามเจ้ากินละเอา
น้ำบ่ได้หรอก
แก่นเขาเด้อเฮ้ย
จำหนึ่งครับพ่อ
เออเอาเดี๋ยวครับ บ่ได้ใหญ่ปานใด
ยามสิกินเฮาก็เฮ็ดจังซี่ เฮาก็เอาจังซี่ให้มันว่าอาหารกับเขาหลายเด้
ใส่
แม่งก็
เฮ็ดผงมาเยอะ
ของ ของอันญี่ปุ่นยังขอเอิ้นยังก็ ยัง
สะ
ซูชิยัง
ซูชิซูชิเออเขาเรียกซูชิ
นี่ละซูชิของจริง
บ่มีพ่อเฒ่าซื่อดอก
เอาเลยครับ
บ่มีทางก็บางเที่ยบ่อนพ่อเฒ่าอันผู้มักคุย
เอาเลยมาที่เดียว
อันลูกเคย
ว่าเป็นหยังอ่ะ
เฮ็ดถ้วยไปเดียวบ่ถ้วยนะ
อีก
เอามาคุยวุ้เซฟ
เออดีนะครับ
เคยมา
มันมันมันคุยได้นะคุยร้องมึงแล้วมันบ่ล้มปากกูเลยกูเห็นร้องมึงล่ะ
อ๋อเป็นเคยหน่อยเนาะ
บ่
เฮ็ดหยังคือบ่กิน
มีอีกคลิปนึงครับผมว่าที่เป็นเรื่องนิทานตลกดอก
กูเฮ็ดร้องมึงแล้วเฮ็ดให้เบิ่ง
อัน เราไป
ปากกูมันน้อยนี่
บ่เราเป็นเคยไหมอยู่หั่น
ครับกินพอดีล่ะ
เป็นเคยไหม
มึงเห็นสิเนาะ
กินข้าวบัดกินข้าวอยู่
สาธิตเบิ่งเนี่ย
เอาเอาซั่น
สาธิตนิดหน่อยท่านล่ะ
เนี่ย
นี่ล่ะ
อืม
บ่ท้องจันทร์บ่
อืม
ได้วิ่งแง่แง่ก่อนเนี่ย
นี่ล่ะ
อืมเอาพี่แอบลองเบิ่งครับ
มันก็คุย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 นะแต่ว่าปาก มันปากบ่ใหญ่
เอาปากแอบ
เออเอากินลองเบิ่ง
ปากน้อยๆนี่
บักแอบเนาะ
เออก็ยัง คือแบบ ก็อย่างนาเทียนก็ยังกันเอามือเหน็บเร็วๆเข้าไปล่ะว่าหาได้เฮ็ดคันนี้
เรียนนี่แอบ บางอย่างนี่แอบแอบเนาะยังฟังเลย
ไอ้กินซะก่อนเด้อจะเอา
เออมันออก
เดี๋ยว
อ่าบอกว่าไ
มีเบอร์เป็นอีเมลบ่เฮ้ยบ่แม่นดอกกองทิพย์ก็ได้ใจคนก็ได้ ยันกันเขาครับ
เอาเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องนิทานครับเรื่องนิทานต่อไปครับ
นี่ออกปากอ่ะ
พอดี
โอ้ย
ต่อไปผ้าไปเสร็จแล้วครับ
มันนั่น
ไปกินเขาอยู่
แม่งก็เรื่องกู
นิทาน
อยู่ป่านะครับไปกินเขาอยู่กลางไร่นาเนาะวันที่นี่เมื่อนั้น พอเฒ่าไม่เฒ่าบัดนั้น
กูเรื่องของกู
อืมฟังเยอะ
เออเราเป็นคนว่าหวงกัน
ว่าไงเฮ้ย
เมียแน่นละพ่อเฒ่าก็เลย
ว่า
อืม
ลูกเคยเป็นไงเฮ้ย
บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นจำป่นเนาะอันเฮ็ดป่นปลา จำบัดแรกกันลูกเขยเพิ่นนั่งอยู่ไกลเนาะเขยใหม่เนาะก็นั่งอยู่ไกลพุ่นล่ะ แล้วก็มีอันก่อเขานะก่อเขาเพิ่นจับไว้เด้เออดากเพิ่นลอยเด้
อืม
จำบาดแรก
อืม
อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพ่อว่าซั่น บาทที่สองก็จ้ำอีก มันก็เริ่มมันค้อนน่ะได้หักกันหักกันก่อ <laughs> ก่อเขานะ
นั่งไก่ได้อเฮ้ยเคยไหมว่ากล้ากินเด้อ
นั่งไก่ บาทที่สามที่พุ่งเขาอันอันยังก่อน
เขาของไม่เท่า
ตรงอันเออสามเหลี่ยมมันแม่เฒ่าเลยเนาะป้าลูกเขยกูมาคุ้นนะแกว่าซั่น
ว้า ปะ
<laughs> เพราะว่าเรานอนคิดอยู่ว่าอย่าลูกเขย
โอ้คล้ายๆกับตีคอมนะเฮ้ยคือยังคล้ายกับบุญน้ำต้องขอเป้าด้วย
อะไรนะเว้าอัน อืม <laughs> บาทที่สามที่ครับมันหักกันก่อเขามันก็รุดตัวบาทที่เดี๋ยวพุ่งเขาอันสินแม่เฒ่าเนาะ พุ่นละต่ำฮอดฮอดสามเหลี่ยมพุ่นละ
วันมือถึงที่แม่เฒ่ายังบอกอยู่ว่า
<laughs>
ยังไม่ใกล้ๆอีกแน่เพิ่นว่ามันบ่ถึง
เออเคยไหมเนาะเออธรรมดาแล้วครับอืม
อืม
เกิดอยู่พ่อๆละ
ยังมีการพ่อยังมีการพ่ออีก
ว่า
โอ้ยคำใหญ่บัดยังพ่ออยู่
ยังได้
โอ้ เจ้าผู้คำใหญ่ยังหัวพ่ออยากเลี้ยวออกคนเดียว
แซ่บอีกแล้วครับ
แซ่บอยู่ครับ
ได้การได้การครับผมครับ
มันต้องลวกผักเนาะ
มันได้ยี่สิบกว่าค่ำแล้ว
เนี่ย
โอ้โห
<laughs> ครับโอ้แซ่บเลยครับต้องขอบคุณฝีมือพี่แอบมากๆเลยก้อยนกครับมื้อนี้โอ้บ่าวมาดมาแล้วครับ
ได้ล่ะ
เสียงบึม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 มาแล้ว
โอ้
ครับ จักแซ่บบ่แซ่บครับฝีมือพี่แอบนี่นะครับ
ที่ล่ะเบิดเนี่ย
สามจาน เบิดแอดแลด บ่าว
ว่าที่จึงได้กินเบิดได้อเฮ้ยแต่ว่าอย่ากินขี้กระเดียนเด้อ
บ่าวไปเล่กำลังมาแต่คีบอ้อยครับเอิ้นมากินข้าวอยู่แต่มันเบิดพอดีครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
อืมสุดยอดมากเลย ยินดีมีแห้งกันทุกคนครับ
เอานี่ล่ะ
แซ่บอยู่เพื่อน
ได้การนี้
ครับตัวโดนเทือครับ
ครับผมอ่ะ ครับผม สามสี่เลๆครั่บผมไม่ได้ออกคลิปเดียวครับโดนแล้วครับอยู่แต่ไฮแต่หน้าเหรอครับ
เล่เล ครับ เพิ่ง เพิ่งเราได้เข้าเขามาอยู่บ้านครับมานอนอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ซอง
ครับ ครับอ๋อมันมีซองเลย
เพิ่นไป เพิ่นไปเฝ้า
เออซองคือซองก็
เพิ่นไปเพิ่นไปเฝ้าป้าอ้อยเราย่านไฟใหม่ป้าอ้อยกับเถียงนาเพิ่นครับ
ครับ รีสอร์ทผมว่าเย็ดอันยังก่อให้เครื่องกัน
ไปอยู่
เฮ็ดเป็นขี้ดินโพนขึ้นไหมอันเฮ็ดเป็นทำไอ้เฮียนในใต้กินไหม
โอ้ แล้วแต่จะทำเหอะ
ยังก่อ เออ รออยู่อยู่
เพราะว่า มันมี
ครับครับ
อีกช่องเขาอยากไปเฮ็ด โอ้บาวบาดมาแบบ เฮ้อ นี่นะครับมันม่วนครับผมไปน้ำกันครับผม เมื่อนี้รวมทีมกันได้นิดนึงครับขาดแต่บ่าวเปเล่ไอ้อีกบ่าวปุ๋ยบ่าวปุ๋ยอยู่รังสิตนะครับเด้อตอนนี้
อืมมันเวียดงาน
ลองมา
อืม
ว้ายบ่เอาเด้ของกันเจ็บเลย
ว่าว่าสิลองไหม
มีดซามูไรขอยยังบ่ย่านทำหนังติ๊กเด้อหนังติ๊กว่าจะยืนใต้คนนี้
ครับแซ่บๆอีกแล้วครับก้อยนกครับผมก้อยนกใส่บักม่วงก็ยังก้อยกับปอมสูตรพี่แอบครับผมแซ่บตลอด
ครับครับ ครับแซ่บอยู่ครับ มื้อหน้า ครับผม
แซ่บตั้งแต่ก้อยปลาซิวแล้วครับแต่มือหุ่นแซ่บอีหลีฝีมือ
พี่น้ำอายของนะครับ
อันนี้ทำอาหารมันแซ่บเนี่ย
พี่แอบก้อย อืม เพราะว่าเราไปเป็นทหารเป็นเราเป็นกุ๊กอยู่พุ่นเด้อ
มื้อหน้าอนาคตเพิ่นหาอยากเปิดภัตตาคารครับอาหารชั้นดี
อืม
ลาวๆแบบจังซี้นะ
หัวเฮ็ดอาหาร
ครับผม
ไทยๆบ้านเฮาเลยแหล้ว
หมดแล้วหนูออกมาเป็นโต
อืม
ง่าเด็ดกันกับอัน
ครับ
หำเตเสะนี่ ก้อย ก้อยยังเหรอก้อยแอบหรือก้อยฟ้านเหรอ
เออ
อันนั้นมันหายากครับหนูนี่ก็แพงแล้วแต่หนูซุมื้อหนูธรรมชาติแบบหนูบ่ได้เลี้ยงเด้เฮาเอามาเนี่ยเฮาขังไว้แบบ
โอ้ยถ่ายไม่ได้หรอกถ่ายไม่ได้หรอกผม ทำไม่ได้เลย แซ่บๆอีหลีครับผมมื้อนี้สุดยอดฝีมือพี่แอบขอบคุณครับที่ติดตามตลอดครับผม
ครับแซ่บอยู่ใกล้ขอบคุณอ้ายเพิ่นอยู่ครับ ครับครับ
วันนี้มีบ่าวเด็ดเด้ด้วยบ่าวเฮียไก่
ครับผม
บ่าวภูมิบ่าวนนท์บ่าวหอยบ่าวหยังรู้ร่วมทีมเด็กได้คักอยู่ครับมื้อนี้บ่ได้บ่ได้นัดกันเด้ครับเด้ต่างคนต่าง
ครับ
ยามแลงมามันฮ้อนครับอากาศมันฮ้อน
ฮ้อนมื้อนี้ครับ
เพราะว่าบ่าวสงกรานต์เพิ่นกะ
ครับ
บ่ได้เฝ้าหน้าครับมื้อนี้เพิ่นเข้ามาอยู่ มาเฝ้าคุณแม่คุณแม่ไม่สบายคุณแม่กีครับผม
ยัน ยัน ไฟไหม้ครับ
รู้สึกว่าเบาหวานจะขึ้นครับผมก็เลยมาดูแล
สามสี่เที่ยละเพื่อน
ทำหน้าที่เป็นลูกชายที่น่ารักที่สุดครับผมนะครับเพิ่นอยู่นี่แหละ
แล้ว อูมามิแต่ ครับผม
<laughs> อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับขอให้มีความสุขกันหลายๆขอให้ร่ำให้รวยกันทุกครับ
ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาแบบ happy เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> บ๊ายบาย